ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็เปิดฤดูกาลนะครับ ไถนาปี 2566 นะครับ เอ้ย อันนี้ผมปั่นแล้ว อันนี้ตอนนี้เขาปั่นแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะปั่นนะครับ เริ่มวันนี้นะครับ วันที่ 16 เมษายนนะครับ ปีที่แล้วเจ้านี้เขาปั่นตอน ปีที่แล้วอ่ะ ปั่นตอน ถ้าใครได้ดูคลิปผมนะครับ ปีที่แล้วอ่ะ เขาปั่นตอนสงกรานต์พอดีเลย วันนี้ก็มาคันเดียวนะครับ มาคันเดียว 16 เมษา 16 เมษา 2566 นะครับ วันนี้มาคันเดียวนะครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งสกีมันหมดนะครับ ก็ยังไม่ได้เอาไปเปลี่ยนนะครับ สกี ถ้าสกีหมดเนี่ยผมไม่ค่อยเอามาปั่นนะครับ เพราะว่าต้องใส่สกีก่อนนะครับ สกีในโรตารี่อ่ะ ต้องใส่ก่อนนะครับ ผมต้องใส่ก่อน ถ้าคนอื่นนี่ บางเจ้าเขาถอดออกนะครับ บางเจ้าเขาถอดออก แต่ว่าผมไม่ถอดนะครับ ผมไม่ค่อยถอด เพราะว่าผมปั่น ผมไม่เลี้ยงนะครับ เวลาผมปั่น ผมวางสุดเลย ถ้าดินแห้งๆ อย่างนี้น่ะ คือจะเลี้ยงเฉพาะดินเปียกนะครับ ดินเปียก แต่ถ้าดินไม่เปียกนี่อย่างแห้งๆ อย่างแห้งๆ อย่างนี้นะเนี่ย ฝุ่นๆ อย่างนี้นะ ถ้าฝุ่นๆ อย่างนี้นะครับ จะไม่เลี้ยงผ่านนะครับ ผมจะปล่อยไป ปล่อยสุดเลย นี่ ปล่อยสุดเลย ต้องใส่สกีนะครับ เพราะว่าเขตบ้านผม เขาไม่ติอยู่แล้วครับ เรื่องสกี เขาจะไม่ตินะครับ เขาจะไม่ติ เพราะว่ามันแล้วแต่บ้านนะครับ มันแล้วแต่บ้าน แต่เขตบ้านผมเรื่องสกีเขาจะไม่ค่อยตินะครับ เรื่องรอยสกี ก็แล้วแต่เจ้าของนานะครับ แต่เขตนี้เขา คือเขาไม่เรื่องมากนะครับ เขาไม่เรื่องมาก คือให้แต่ได้ทำอ่ะ ดูขนาดไอ้เนี่ย เนี่ย นาเนี่ย เนี่ย นาเนี่ย นาเนี่ย นาใหญ่ๆ เนี่ย ที่ผมปั่นเสร็จไปมันเนี่ย คือมันไถไม่ค่อยเข้านะครับ นาเดียวเลยเนี่ย หญ้ามันเยอะนะครับ หญ้ามันเยอะ ผมก็ไถไม่ค่อยเข้านะครับนี่ คือผมบอกแล้วว่ามันไถไม่เข้า เขาเจ้าของนาก็บอกว่า เออ ยังไงก็เอาไป เขาว่าแกว่าอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม หญ้าเขาอย่างเยอะนะเนี่ย เห็นไหม มันจะมีตรงนี้ แล้วก็อยู่นู่นนะครับ แล้วก็ฝั่งข้างบนนู่นครับ คือเจ้าของนาเขาบอกว่า ไถไปเลย ไถไปเลย ยังไงก็เอานะครับ คืออย่างว่าแหละ ถ้าเจ้าของรถไถนะครับ ถ้ามันไถไม่เข้าแล้วก็คือผมจะไม่อยากไถนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าไถไม่เข้าแล้วนะครับ ผมจะไม่อยากไถนะครับ ก็ผมบอกเจ้าของนาแล้วว่า มันไถไม่เข้า เพราะว่าขนาดผมซ้ำสองรอบแล้วน่ะ ตรงไหนมันยังไม่เข้าเลยครับ ผมซ้ำให้สองรอบนะ ซ้ำสอง ซ้ำสาม มันก็ยังจะไม่เข้าน่ะ ผมก็เลย บอกเจ้าของนาเขานะครับ ว่ามันไถไม่เข้า เจ้าของนาเขาก็บอกว่า เอาไปเลย ไถไปเลย ก็คือเขารับได้นะครับ รับได้ คือรับได้ผมก็ทำได้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันซ้ำสองรอบสามรอบไม่เข้าแล้วนะ คือผมจะไม่ไถเลยนะครับ ผมจะไม่ไถเลย คือจะแจ้งเจ้าของนาก่อนว่า มันไถไม่ได้ มันซ้ำสองรอบแล้วไม่เข้า คือถ้ามันซ้ำหลายๆ รอบอะ ถ้ามันซ้ำหลายๆ รอบอะ คือคนเราเนาะ ถ้าคนขับรถไถจะรู้นะครับ ถ้าซ้ำสามสี่รอบขึ้นไปนี่ โอ้โห คือมันจะน่ารำคาญนะครับ น่ารำคาญ มันก็จะน่ารำคาญนะครับ เพราะว่า ถ้าคนขับรถไถอ่ะจะรู้นะครับ มันน่ารำคาญนะครับ เวลาเราซ้ำรอบหนึ่ง ซ้ำสองรอบไม่เข้าเงี้ย สามรอบอย่างเงี้ย มันจะรำคาญเลยนะครับ มันจะรู้สึกแบบว่า โอ้ย ไถทำไมวะเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือแต่ถ้าเจ้าของนาเขาบอกว่าไม่เป็นไร โอเค ก็โอเคครับ ก็ได้นะครับ ถ้าเจ้าของนาเขาโอเค เราก็โอเคนะครับ ก็คือเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เดี๋ยว แจ้ปันอันนั้นเด้อนั่นน่ะ ปันทั้งโคกกันนำ เออ ทั้งโคกกันนำ เออ ถ้าเจ้าของนาเขาไม่มีปัญหานะครับ ผมก็ไม่มีปัญหานะครับ คือผมก็ต้องทำเลย เนี่ยเห็นไหม มันไถไม่เข้านั่นนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เนี่ยหญ้ายังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย ก็มันซ้ำสองรอบสามรอบแล้วไม่เข้าเนาะ ผมก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลย หญ้ามันก็เยอะนะครับ ดินมันก็แข็ง มันฝนแค่นิดเดียวเอง คือเนี่ยมันฝนแค่รอบเดียวนะครับ ตั้งจากแล้งมากี่เดือนไม่รู้ หลายเดือนนะครับ แล้งมันที่มันแล้งแล้งมาแล้วก็ มันมาตกแค่ครั้งเดียว ตกครั้งเดียวแล้วก็เจ้าของเขาให้ไถเลย นี่แหละ มันก็เลย พอให้เราไถแบบข้างบนเนี่ยมันเข้าดินทรายนะครับ ดินทรายแล้วก็มันหญ้ามันไม่ค่อยมี มันก็เข้านะครับ แต่ว่าไอ้นี่มันจะมีเป็นหญ้าหวายนะครับ หญ้าหวายนี่ หญ้าอย่างนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ยหญ้าหวายนะครับ หญ้าหวายแล้วก็ดินเหนียว โอ้โห เป็นอะไรที่ไถยากมากนะครับ ก็คือ อันนี้มันก็สุดแล้วแต่เจ้าของนานะครับ ถ้าเจ้าของนาบอกว่า เออ ไถได้ ผมก็ไถนะครับ ถ้าบอกว่า โอ้ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ผมก็เอาไว้นะครับ คือเราจะไม่ฝืนครับ ถ้าเราฝืนทำไปเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าเขาจะว่า โอ้ ไถอะไรให้ขี้เหร่แท้ อย่างนั้นอย่างนี้อีกเลย ใช่ไหมครับ ก็คือส่วนมากจะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเราไม่แจ้งเขาก่อน ถ้าเราแจ้งเขาก่อนนี่ เขาก็ว่า เขาอย่างน้อยเขาก็รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง คือคนอื่นจะว่าอะไรก็ช่างครับ แต่ว่าเจ้าของนาต้องโอเคนะครับ ต้องโอเค เจ้าของนานี่ต้องโอเคนะครับ ถ้าเราไม่บอกเจ้าของนานั่นแหละ โอ้โห ยากเลยนะครับ เวลา เราทำเสร็จอย่างเงี้ยนะอุ้ยทำอะไรให้ขี้เหร่เท่อย่างนั้นอย่างงี้ทำอย่างงี้จะกล้าเอาเงินนี่ <laughs> จะเป็นประมาณนี้ คือโดนก็มันก็แต่ผมไม่เคยโดนหรอกครับ เพราะว่า ส่วนมาก คนอื่นครับเขาโดนเขา ก็บอกผมเนาะ ส่วนมากเจ้าของนาเลยจะมาพูดกับผม เจ้าของนาที่เขาจ้างคนอื่นอะอย่างเงี้ยนะแล้วเขามาบอกมาพูดกับผมว่าอู้ดูไถขี้เหร่อย่างนั้นอย่างงี้นะแต่เราก็ อย่างว่าเลยรถไถเราจะไม่โจมตีกันนะครับ ก็คือเขตนี้ผมก็ทำราคาเดิมนะครับ240นะครับไถปั่น408นะครับ คือผมทำแค่ราคานี้นะครับ ทำแค่ราคานี้นะครับ เอาแค่พออยู่ได้นะครับ เราจะไม่ เอาเยอะเกินไปนะครับ หรือว่าน้อยเกินไป204นี่คือ พอดีนะครับ พอดี ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่ผมไถก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถคันเล็กช่างเขาจะมาเปลี่ยนซีลนะครับ เป็นซีล ก็คือ คันเดี๋ยวผมจะมารีวิวคันของผมให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนคลัตช์เสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ